เก็บดอกไม้พี่น้องดอกจำปี กำลังงาม กำลัง จุ่มๆบ่ได้บานดอก เก็บพอดี กำลังพอดีงามพอดีหอม ดอกจำปียามมื้อเช้าเราก็มาเก็บไว้แบบนี้มันจั่งบ่บานบ่ถิ่มบ่ห่วงเนาะ เก็บแล้วก็เอาไปใส่ตู้เย็นไว้ ใส่ตู้เย็นไว้ ใส่กล่องใส่ ผ้าห่อไว้เนาะพี่น้องถ้าว่ามันเย็นเกินไปมันก็เน่าแล้ว มันก็ช้ำ เราเอา ผ้ามาห่อ ห่อให้เพิ่นได้อุณหภูมิพอดี งามบ่ ป๊าดโตพี่น้องเอ้ยงามแท้งามว่า งามคือผู้เก็บ <laughs> เอองามแท้พี่น้อง งามแรง งามแรงงามแรงดอกจำปี หอม หอมกว่าดอกไม้แนวอื่นได้ค่ะดอกจำปีนะ จำปี จำปีจำปา ดวงมาลาดอกไม้ ถ้าได้เด็ดดมโอ๊ย จะเชยชมสมใจปอง ว่าซั้น จะเชยชมสมใจปอง อืมงามเลยพี่น้องเอ้ย ไปสะออนความหอม ความหอมความงาม อันนี้ก็สิมาเก็บใส่กล่องอันนี้ก็ ต้องมีถุงยางมีผ้ามาห่อได้ไปแล้วกล่องหนึ่งนี่ก็หลายเติบพี่น้อง เราเฮ็ดแบบนี้ไว้แล้วเอาเข้าตู้เย็นได้มันสิงามคือเก่าสิบ่ ช้ำบ่โนพี่น้องใส่ถุงยาง ใส่ถุงยางไว้แบบนี้ ขั้นตอน เก็บไว้ที่กล่องเรียบร้อยพี่น้องอันนี้คือดอกจำปีวิธีเก็บรักษานะจ๊ะ